ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็ม คนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็ม คนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับผม ก็ไม่นี่ทำเสร็จได้มาลองขนข้าวตัวเองนะผมนี่ นิ่มๆนะผม แต่ว่าเสียงออกไปทาง อของเพื่อนที่ได้ฟังนะผมไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะผม แต่ว่าอยู่ตรงนี้นี่เสียงนุ่มนะครับ <laughs> โอ้ ตอนนี้ก็ติดไฟเลี้ยวนะผมไฟเลี้ยวโอ้รู้สึกว่าไฟเยอะกว่าเขานะพ่อน้องจรวดนะ วินหน้าที่ใช้ก็วินหน้าหกนะผมรอบช้าก็หน้าหกหลังสิบนะผมส่วนรอบเร็วก็ หน้าหกหลังหกนะผมรอบชนรอบนะครับ โอ้เลย
ก็จะไปหรอ
โอ้ยจะรอดบุตร
เรา เราเรา
ฮะ เปิดเปล่า
น่าจะ เดี๋ยวมึงจะเบิร์นบ่
เบิร์น นี่นะครับพอน้องจรวดลากเข้าไปแล้วนะ โอ้ทางแคบนะครับ อันตรายครับอันตรายแบบนี้ โอ้เต็มทางไปเลยนะครับ เสียวเสียวเสียว ถ้ารถเบาก็ น่าจะไม่มีปัญหานะครับผมแต่ว่ารถหนักนี่ ถ้ามันยุบมาข้างในข้างหนึ่งนะครับผม แย่เลย แต่ว่าทางก็หลายปีแล้วครับผมก็คงจะแข็งอยู่นะ เอานะครับผมเกือบถึงนาไปที่เรียบร้อยนะพอน้องจรวดทำไมไม่นาอยู่ลึกจังนะ <laughs> สุดซอยนะครับ โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้เกี่ยวนะครับผม เอานะผมเกษมชัยมาตามตูดแล้วนะ เอานะครับเดี๋ยวเอารถลงก่อนนะครับเดี๋ยวเดินเข้าไปนะครับข้างในไม่มีที่กลับนะ นี่นะผมท่อนะ แล้ว ไปนะครับไปโอ้ เดี๋ยวเอารถลงก่อนนะ เอานะผมติดเครื่องมาที่เรียบร้อยนะครับ เจ้า ดี ซี เจ็ดสิบ อ๋อ นิ่มๆนิ่มๆ ไปนะผม อ่า เอาเขียวไปเลยเขียวขอน้องจรวดนะผม รู้สึกว่าจะมากันหลายคันนะผมนี่ก็จะเป็น อ่าเจ้าของรถนะครับผม น้าน้าสงวานนะครับ อ๋อเกษมชัยเดี๋ยวเราจะนั่งไปกับเกษมชัยนะ เฮ้ย ไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วย ไปด้วยว่ะ อึ๊บไป มาหน้าหมวก อะไรนะ เอานะผมที่โอ้ เสาบน
จัดเต็ม
จัดเต็มเลยนะเสาบนนะ
ในหัวม่วงเขาไม่เกี่ยว
อันนี้ขั้นโกยนี่
วิ่งอด
โอ้จอดนักเนี่ยเอง
หน้าปัง
นางเจ้าเด้ง
ก็ไอ้ส่วนจะแอร์ตระเอกนะ
ฝั่งนี้ก็ เกี่ยวกันนะครับผมคันนี้ก็ฝั่งนี้ก็มีรถไถซิ่งฝั่งนี้ก็มีรถไถซิ่งฝั่งนู้นก็รถไถซิ่งนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูพ่อน้องจรวดก่อนนะครับผม ลงของพ่อน้องจรวดก่อน
ลางมึงนะ
เอานะผม เตรียมแล้วนะเอ้าไอ้แขกจรวด
สวัสดิ์สวัสดิ์นะเนี่ย
ไอ้แขกจรวดมาจากไหนนะ โอ้ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู พ่อน้องจรวดนะครับไปไหมไปไหมไม่ไปเหรอ อ่าพ่อน้องจรวดบอกว่าจะขอสามตัวตรงๆนะครับผม
นายกลัวทำไมเนาะ
โอ้
เอาใส่นะ มันเรียงซ้ายใส่เนาะ เรียงซ้ายมวยเรื่องไงดิ่งคลัง
<laughs> ยายใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ยทำไมข้าวสวยจัง
ไปปุ้ยมุ้ยกระซาบ
<laughs>
รัดตัวนี้
ไม่รู้ว่าเขาถ่าย
เออที่ถ่ายรูปพวกบ้านเนาะ
เอาวะ เอาวะเส้นไปวะ
เป็นไรโก
น่าเยอะน่าเยอะน่าคลังเหรอ
ได้ยินกันทุกคน ได้ยินกันทุกคนที่แกไปเปิดดูแล้วแก
บ้านเนาะที่ลงอันนี้โต๊ะใหญ่
นี่ครับผมเส้นบอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ลงเกี่ยวข้าว
แต่เราเนนี่กับเจ้าเจ้าไงนี่
สามพันไร่
เอาโมโต้ซะสองเอามานะ
บลังเนี่ยนะบลังที่มา
เยอะลองไงตามนะ
ปอเอาตับนี่ไงนี่เจอเจ้า
ไอ้ที่ไหนจะรถนะทิ้งเหรอรถ
เออคนเจ้านี่เจ้าเจ้าเอาไปปอเอาตับนี่ จุดอะไรไงจุดนึงเฮ้ยแต่ละตาก็โดน มวยกับลองจ้าจะมวยเออ เจ้าจรูดเราเอาไปปอเอาซ้ำนี่จุดเศร้า ตากระโดนเบลโดนนี่จะมวยมาเด้อมวยบลังจากมวยน้ำต้ม น้ำต้ม
มันจะลง
นะครับเตรียมไปที่เรียบร้อย